สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาอยู่กับผมช่องบ้าพี่ไต่ก็นะครับมื้อนี้ มา พามาเฮ็ด มาเบิง วิธีการเฮ็ดขาตั้งเนาะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นอยากเบิง วิธีการเฮ็ดขาตั้งนะครับ ใส่ใส่เวลาเฮ็ดบ่โดนเนาะครับขาตั้งอันหนึงก็สิประมาณ สองสาม นาทีนี่แหละ เดี๋ยว สิพาเบิ่งวิธีการนะครับว่า เฮ็ดแบบไหนนะครับวิธีการ ออกเหล็กเชื่อมเหล็ก แล้วก็เอามาตีให้มันตรงให้มันเรียบ เดี๋ยวพาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องขั้นแรกมันก็จะเป็นเหล็กแบนสิครับเขาก็เชื่อมให้มันเป็น กากบาทแบบนี้ แล้วเป็นเหล็กกลมเหล็กแป๊บ นี่ครับมาตั้งนี่เป็นวิธีการเชื่อม ต่อขาตั้ง แล้วก็ที่นี่ นี่ครับที่นี่เหล็กเหล็กงอตัวนี้ เหล็กงอตัวนี้ เชื่อมล็อกไว้ ตีมุมสิครับ นี่เพื่อความ แข็งแรงยึดไว้ เอาละพอเข้าเสร็จแล้วแบบนี้เข้าก็ต้องไป ทุบอีกพี่น้องไปตีให้มันตรงให้มันเรียบครับเดี๋ยวไปชมกันเลย
ให้มันยืนได้
แมน ให้มันตั้งได้ครับให้มันตรงครับพี่น้องนี่ อันแรกพอเข้าเชื่อมเสร็จแล้วมันก็มันก็สีเดิงสีครับมันบ่ตรงเขาก็มาทุบ ทุบให้มันตรง นี่ครับ มันก็บอกขยับแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นว่าอันเซต อันนึงครับแล้วก็ต่อไปก็ ที่เป็นการย้อมสีขาตั้ง รอชมกันเลยครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องนี่เป็นการ ขั้นตอนการย้อม ย้อมสีครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง เฮากับย้อมเสร็จแล้วนะครับขาตั้ง กับวิธีการที่ผมให้เบิ่งไปนะครับ ก็เป็นวิธีการ เอ่อย้อมสีแล้วก็เฮ็ด เหล็กเชื่อมเหล็กแล้วก็ตอกทุบให้มันเข้าทรงเข้ารูปเข้าร่างนี่ครับพี่น้องมันก็สีประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้สีมันบ่ทันแห้งปานไหนเด้อพี่น้อง
ตัดออกไปเด้อ ตัดออกเด้อเสียงคู่คู่หนึ่งนะ
ประมาณนี้ เออ เอาละพี่น้อง ก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นอยากเบิ่ง เพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยากรู้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ว่าวิธีการเป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง จังไดก็
ราคาทักทักทัก
สุดท้ายนี่ก็
ทักราคามา
บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสนใจก็ โทรมาได้ตื่นมาได้แชทมาได้ทักมาได้พี่น้องเด้งมาเลยสนใจโฮมก็มี ขาตั้งก็มีราคามีเบิดทุกอย่างพี่น้องทั้งปลีกและส่ง หรือมาเอาเองฮอด ที่ทำการ สิมีราคาพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเอาละสุดท้ายนี่ละ บ่มีหยังหลายพี่น้องเป็นกำลังใจกันที่เรากดติดตาม
ผู้สนใจกระแทกเขาว่าเลย
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้พี่น้อง สุดท้ายนี่ช่องบ้าพี่ตายขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับไป